เมาเทนกันก่อน
ใช่ อันนี้ก็มันกว่าเหมือนกันก่อนไปนี่ก่อนแล้วกัน
ใช่
ก่อนจะมีดราม่ามาที่จังหวัดโจโจ้ของที่นี่ก่อน
ค่ะ
รถเบนซ์ดาวหมอลำแห่งบันเทิงไทยรัฐค่ะม่วนจอยอยู่เขาใหญ่โอ้ยมากลับมาแล้วมั้ง
อืม โอ้
เห็นว่ามีนักร้องดังขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกด้วยคุณผู้ชมจะเป็นใครอะไรยังไงไปติดตามกันค่ะ
ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ทาง พี่น้องแฟนเพลง ที่มาแบบมหาศาลมากนะครับในค่ำคืนนี้ครับ ขอบพระคุณมากๆครับเดี๋ยวครับขอติดไปก่อนนะครับ
สลับข่าวงงเลย
โอ้โห
โอ้
สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมค่ะหอบใจโซโซ
ย
ไปวัดตะโก
มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวยนี่
กราบหลวงพ่อรวย
โอ้โหบอกสุดยอดเลยครับวันนี้มาเวทีนี้ครั้งแรก
โอ้
เสียงหล่อมากๆเลยครับ
ย
นี่ใครคะเนี่ย
อันอันอันผู้บ่าวเสียงสแนนไอ้มนแคนแก่นคูนจ้
ไอมนแคน
ถ้าไอ้มนแคนป่วยรับรองเรือนขวัญขึ้นแทนได้เลย
า
เออ
ก็ก็บอกเลยว่าเสียงหล่อขนาด
เออ
เออคุณผู้ชมค่ะก็เอาเพลงฮิตประจำตัวนั่นแหละวอนหลวงพ่อรวยค่ะแค่ขึ้นร้องมาเสียงกรี๊ดก็มาเต็มแล้ว feeling ตัวอยู่เขาใหญ่แต่หัวใจถึงวัดตะโกแล้วคุณผู้ชมแล้วอยากให้ดูความน่ารักของไอ้มนแคนแฟนๆเขาส่งผ้าขาวม้าให้
นี
แกก็เล่นกับผ้าขาวม้าใหญ่เลยเออแหมมีความสุขนะ
่ จ้ะ อ่า
ได้ใจแฟนๆสุดๆไปเลยค่ะเห็นบอกว่าเวทีมันยิ่งดึกยิ่งคึกนะนะแล้วก็อย่างที่เราบอกไปค่ะว่าเมื่อคืนนี้เป็นการขึ้นเวทีระเบียบวาทศิลป์และเป็นงาน Big Mountain ครั้งแรกปีแรกของพี่มนต์แคนอีกด้วยนะก่อนการแสดงพี่มนต์แคนก็เปิดใจกับน้องรถเบนซ์บันเทิงไทยรัฐค่ะว่าตื่นเต้นเหมือนกันดีใจที่ได้มาร่วมงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ยังได้เวทีที่เป็นระดับบรมครูอีกด้วยนะซึ่งก่อนที่จะขึ้นเวทีค่ะพี่มนต์แคนเนี่ยจุดธูปแล้วก็นั่งคุกเข่าไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยไหว้ขอครูบาอาจารย์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่มนต์แคนการเปิดใจถึงการมาร่วมงาน
แกได้กี่ผืนเนี่ย ค่ะ
Big Mountain ครั้งนี้จ้า
เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยครับ ได้มาร่วมงานกับ Big Mountain นึกถึงความ อลังการกว้างใหญ่ แล้วก็ความสนุกสนานมาขึ้นเวทีครูบาอาจารย์ให้ขนลุกเลย นะครับ อลังการมากด้านหลังของมนต์แคนเนี่ยนะครับ ปกติเราก็เจอกันแบบหน้าเวทีกันนะครับ แต่วันนี้ ไม่ได้ชมคนแคนอย่างเดียวนะครับ เลือกชมได้เต็มจุใจเลยปีนี้ปีที่สิบสามเป็นครั้งแรกนี่ผมก็ประมาประมาอยู่นะ ว่าแฟนคลับเรา แฟนคลับเราจะตามมาถูกหรือเปล่า
แหมไอ้มนแคนไอ้บอกว่าประมาทแต่ว่าเต้นยัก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 นะไม่หยุดเลย
ค่ะ เขาเขาหอบอะไรมานะเขาหอบอะไรมานะ
หอบใจโซโซ
ไปไหนอะ
ไปวัดตะโก
นี่ก็ช่างกล้าที่จะส่งให้
ถามอีกสิว่าไปหาใครถามอีกสิ
ไปหาใครไปหาใคร
ไปหาหลวงพ่อรวยเออเอาให้มันครบสูตรคุณผู้ชมแต่เสียดายนิดนึงก็แล้วกันแหม
เออ
ไอ้มนแคนน่าจะแต่งตัวเป็นแบบหมอลงหมอลำเนาะ
อ่าอุ้ยแค่นี้ก็ได้ใจแฟนคลับกันไป
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ใดๆคือสมัยนี้คุณผู้ชมสังเกตนะรสนิยมในการฟังเพลงของเด็กวัยรุ่นเรานะมันแบบว่า
หมดแล้ว เปลี่ยนไปนะเธอดูสิ
เปลี่ยนไป เออหมอลำ
เออ
วัยรุ่นเต็มหน้าห้านอืม
fever จริงๆนะคะสุดยอด